ก็มาต่ออีกแล้วนะฮะที่งงงวยนะฮะ <laughs> ไปดูคลิปเข้ามาแล้วฮะ <laughs> ขยันดูคลิปจริงๆทำไม่เป็นนะครับผมงงฮะ เดี๋ยวนะ ดูก่อนอันนี้ไว้นี่นะแล้วก็ โอเคตรงอ๋อโอ้เลย นี่ไว้ตรงนี้ ต่อไปจะต้องเป็นตัวเหมือนตัว E นะ ตัว E ไว้ ทางซ้าย ต้องตัวนี้สิ เอานี้ออกมาก่อน เก็บไป อ้าวไม่ใช่แฮะผิดฝั่ง ได้สวย <laughs> ไปดูเข้ามานะครับผม <laughs> ไม่ดูทำไม่ได้ฮะ โมชิฝาแฝดทำไม ผมไม่คุ้นมาก่อนเลย จากหลังของรูปถ่ายนี้เหมือนกับเป็นสุสานของหลังภูเขา ได้มาแล้วครับหนึ่งลูกอารมณ์ฮะ แล้วไปไหนต่อ กลับไปกลับไปกลับไป ไม่รู้อะไรเลย เก็บไม่ได้เหมือนเดิม คุณยายช่วยดูรูปถ่ายนี้หน่อยโมจิมีฝาแฝดเหรอ เอ๊ะเวรกรรมฝาแฝดจริงๆด้วยพี่สาวคนนั้นถูกทิ้งไปแล้ว อะไรนะถูกทิ้งทำไมล่ะ หมอผีในหมู่บ้านบอกว่า วันนั้นเป็นปีฟ้ามืดเมฆครึ้มฟ้าแฝดจะส่งให้โพธิสัตว์หกแขนชะล้างฮวงจุ้ยของหมู่บ้านเพราะงั้นต้องเลือกแค่คนเดียว พ่อแม่ของเขา ก็ไม่อยากทิ้งหรอกแต่เด็กสองคนนั้นป่วยอยู่บ่อยๆหมอผีบอกว่าโพธิสัตว์หกแขน โกรธแล้วหากยังไม่ยอมทิ้งทั้งคู่ต้องอันต้องตาย ต่อมาเขาก็ทิ้งไป ที่วัดแต่ว่านี่ชินหวงนะ และบอกว่าเรื่องร้ายจะผ่านไปเร็ววัน ที่แท้ก็มีเรื่องแบบนี้มิน่าแหละพ่อแม่ของเธอไม่ค่อยพูดถึงเลยพวกเขาเองก็คงเสียใจไม่น้อยโมชิก็คงไม่รู้ เราเองก็คงไม่อยากเล่าเรื่องแบบนี้ให้ลูกฟังเหมือนกัน หรือว่าผู้หญิงชุดขาวคนนั้นอาจเป็นวิญญาณของพี่สาวของโมชิ ถ้าเธอต้องการแก้แค้นจริงๆแล้วก็ทำไม เพิ่งจะมาหาเราวันนี้ล่ะ ขอบคุณนะครับที่บอก บางทีมันก็อาจจะเกี่ยวกับสิ่งแปลกๆที่ผมได้อยู่พบเจออยู่บ่อยๆวันนี้เป็นวันไม่ดี อย่าเพิ่งใส่ใจเรื่องหยินหยางเลยกลับไปเถอะกลับไปซะ ทำไมยายคนนี้ถึงเอาแต่บอกให้เรากลับไป เหมือนกับเราปิดบังอะไรอยู่ นั่นสิ ไม่ได้ แล้วไงต่อครับ ไปไม่ได้ครับ ไปไหนต่อครับพี่ โอ้ ว้าว แล้วมันยังไงต่อ เดี๋ยวนี่รหัสปะวะ นะเดี๋ยวนะ เนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ ก็สี่อันนะ อันนี้หนึ่ง ใช่ไหม1 2 3 4 5 3 1 2 3 4 1 2ไม่ใช่ฮะมั่วล้วนๆฮะ ไม่ใช่เหรอ ไหนวะ นี่เปล่า ไม่ใช่ เอออะไรครับเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ไม่ใช่เหรอ มีสี่อันเนี่ย ถึงเวลาโปร ละผมแอบแฮกมันนะ ตามนี้เลย มันต้องเอาไปส่องกับกระจกนะไอกระดาษเนี่ย ใช่ปะ ไม่ใช่ <laughs> มาผมพอรู้ละ น่าจะเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้อันไหนวะ โอเค เอ้า อ๋อบอสไม่พอปลดล็อกไม่ได้ อ๋อเพราะกูไปโกงมัน <laughs> โอเค งั้นต้องไปเอาอันนี้ส่องกระจกก่อน เออพอยังครับพี่ อ๋อเบาะแสไม่พอครับเพราะว่าเราไปโกงมันไง นี่ทำฉลาดเอ้า เข้าไม่ได้อะ What เออ นี่เอา มามั่วฮะ ลงมาไงต่อ อือหือ ใต้ดินมีของแบบนี้ด้วยหรือว่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่นี่ ไม่รู้ฮะ ไม่รับรู้ด้วยฮะ ชิหาย นี่มันคืออะไร งงจริงๆ ขึ้นไหมขึ้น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 ก็ไม่รู้ ไม่รู้เลยเลย มันมีลอกอยู่ นี่ก็หมดแล้ว ได้เวลาโปรครับ โอเค โอเค ไปมาดูต่อ ผมพอจะรู้ละ ที่รู้นี่ไม่ใช่อะไรนะ ไปดูเข้ามา โอเค โอเคมันมีโอเค ทางนี้นะ แดง สีแดงมาทางนี้ สีแดงน่าจะชี้ไปทางไอ้ตัวนี้นะ นี่ สีเหลือง นี้ สีน้ำเงิน สีเขียวก็ เอาชิบหายผิดฝั่ง โอ้ย เกินไป กดผิดชีวิตเปลี่ยน เอาโหเลยอีก ไม่ใช่เหรอ What ชี้ทางไหนอะ สีเขียวก็น่าจะข้างบนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวงงมาดูมาละ <laughs> ดูอีกแล้ว ขยันดูจริงๆ ตรงนี้ มันเขาเก่งจังวะ เนาะ คนเล่นเนี่ย เก่งเก่ง ผมต้อง <laughs> มาดูเขาเล่นเนี่ย ก็ มั่วไหม What the heck What? What จริงๆอุ้ย เดี๋ยวนะ สีเหลืองตรงนี้ แดงอยู่ระหว่างเหลือง นี่ระหว่างเหลือง เขียว น้ำเงินเป็นนี่ อ๋อมันอ๋อ I am เข้าใจแล้ว มันเอาไว้ตรงสุสานนั่นแหละ แต่ผมจำไม่ได้ไง ได้ละ นี่คงเป็นที่ตั้งป้ายวินของเนียโมรี่ พี่สาวของโมชิ นี่ที่นี่มันมียันพี่ยังอะไรพี่พังแล้วด้วย มันหมายความว่าไงนะ มันหมายความว่ากูไม่รู้ อุ้ยรูปทารก ทารกในรูปคงเป็นเนียโมลี่สินะ โมลี่นะ โมลี่นะ เหมือนกันว่ารูปเก่าตอนเด็กของโมชิเธอให้เราดูเลย อ่ะออกไปปะ ไม่มีแล้วนะไปแล้วนะ มีผีหลอกวนนี่มาดิ เสียงหายใจของผู้หญิง จากไหนกัน เหมือนจะได้ยินเสียงของหายใจของผู้หญิงคล้ายๆเสียงของโมชิเลย ลูกหมูหลุดไปแล้วช่างเถอะยังมีเรื่องด่วนกว่าจะต้องทำ อะไรอ่ะ เนี่ยเอาอะไรมาตักมันเนี่ย เดี๋ยวนะ นะฮะผมก็ได้ทำการไปโปรมานะครับผม นี่ฮะ มันต้องแบบใช้เป็นเลขคิดอะแล้วผมก็คิดไม่ออกนะไอเด็กนี่2อันนี้บวกกัน2นี่เท่ากับ2อะไรไม่รู้อะก็ กดมั่วเลย นะได้ละลูกคาง นะฮะแล้วใครก็คือแบบผมไม่รู้ว่าผมเล่นแบบ puzzle แบบกากมากนะผมก็ต้องขออภัยนะครับ <laughs> ที่ผมไม่ได้มาโชว์แบบความคิดอะไรนะคือผมไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นเว้ยแบบโง่ <laughs> โอเคไป โอเคนะ ไปเลยเด็กน้อย ผมมาเล่นแค่เอาเนื้อเรื่องนะครับผมอุ้ย เด็กคนนี้หน้าตาเหมือนเด็กกระดาษที่โรงแรมเปียบเลย เดี๋ยว มึงนี่ไป ฝั่งหน้าจอ หน้ากากหัวตุ๊กตาโตที่ไม่มีดูดวงตา รูปหน้าศพนั่นคือเด็กเมื่อกี้เหรอ โอ้นี้พอได้อยู่ นี่ไม่ยากนี่ไม่ยาก บันทึก วันที่13เดือน เดือนอาย เดือนอาย <laughs> อ๋อเดือนอายคืออะไรวะ เดือนหายเปล่าเดือนหงายเปล่า มันเขียนว่าอายปะ อาการป่วยของผมแย่ลงเรื่อยๆลุงบอกว่าผมโดนพลังหยินทำร้าย ลุงดึงใบตองมอบให้ผมแล้วบอกว่ามันสามารถล้างพลังหยินได้ลุงเรียนมาน้อยทำให้งมงายผมไม่เชื่อหรอกว่าโลกนี้จะมีผี วันส่งท้ายปีเก่า ผมจะตายไหมผมไม่อยากตายผมอยากเล่นกับพี่สาวคนโปรดหมู่บ้านข้างๆอีก หมู่ <laughs> อยู่ข้างหมู่บ้านอยู่ข้างบ้านอีก วันที่3เดือน2พี่สาวคนนั้นบอกว่าจะแต่งงานแล้วเธอบอกถึงตอนนั้น จะให้อั่งเปาผมรอผมหายดีแล้วเธอจะให้เจ้าบ่าวมาเล่นกับผมด้วยสัญญานะผมจะให้พี่เขาช่วยหาสมบัติและจับจิ้งหรีด อ้าว โอ้ย วันที่14เดือน2ผมจะตายแล้วออกไปเล่นไม่ได้แล้วทำได้แค่เขียนบันทึก15เดือน7นี่มันวันนี้ไม่ใช่เหรอ15เดือน7พี่ชายคราวหน้ามาเล่นกันอีกนะ เอาใบไม้ไปใบตองแห้ง ว้าวอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวยังมีปริศนาต้องแก้ นั่นก็คือจิ้งหรีด นี่ป่ะ เฮ้ย อะไรก่อนกูทำอะไรก่อน What หน้ากากนี้ใหญ่มากสามารถตักน้ำได้เยอะเลย ไม่เดี๋ยวตักน้ำได้เยอะเลย อันนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ โอ้ว้าววันนี้ผมไม่ได้ไปดูด้วย ก็มั่ว <laughs> แมลงตายแมลงตายเป็น สามารถ เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาไปให้กับพระโพธิสัตว์ป่าวะ พระฝีแขนนะ ใช่ไหมใช่ไหม คุยกับใครวะเนี่ย แปะไปเลย อ้าวนี่ไม่ใช่ อีกอันหนึ่งคืออะไร ต้องไปตามหาสินะ ยายฮะอีกอันเป็นเอาไปไหนครับไม่รู้แล้วครับ หมดแล้ว แค่นี้ ของเปิดหมดแล้ว หมดแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วเราได้ทำอะไรต่อนี่ แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวมาฮะไปเปิดโป๊แป๊บ เดี๋ยวนะมันน่าจะแบบผมรู้ละผมลืมเอาเทียนเว้ย แล้วมาเอาเทียนที่บ้านชิบหาย นี่เทียน ผมนึกมาว่าเทียนก็ว่าอยู่ ก็เทียนไปใส่ให้กับ พระสี่แขนนะครับ เมื่อกี้ผมได้ไปเรียงแล้วแหละ แล้วแค่ใส่นี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว ก็ไปบทต่อไปได้เลย ไม่ใช่เหรอ แบบนี้คงได้แล้วมั้ง ขอโทษนะเนี่ยโมจิผมปล่อยให้คุณทำร้ายโมชิไม่ได้ ยังหัก <laughs> เอาหัวแตกฮะ โพธิสัตว์หกแขนไม่สะกดเธอได้เหรอ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ อุ้ย อู้ เฮ้ยโมดี ผมเข้าใจความแค้นของคุณ แต่พ่อแม่ของคุณตายไปแล้ว โมจิไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ เธอเป็นน้องสาวแท้ๆของคุณ ทำไมคุณถึงแค้นเธอล่ะ ถ้าคุณต้องการแก้แค้นมาลงกับผมรอปล่อยโมจิไปเถอะ จุดจุดจุด หายไปแล้ว เป็นเพราะพระโพธิสัตว์หกแขนปรากฏหรือ มีสัญญาแล้ว โมจิโทรมา โมจิ ใช่คุณหรือเปล่า โมจิ จีฟูช่วยฉันด้วย ผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนฉันกำลังตาม ฉันตลอดเลย ตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้านใหม่ของเรา เธอไม่ได้ตามมาแล้ว ทำไมไม่มีสัญญาณแล้ว โมชิ โมชิ อ๋อ จบ บทที่2 ขอวันเดือนปีเกิดเสร็จแล้ว งั้นก็ขอไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย โอ้โห จะเล่นเกมต้องเติมตังค์เหรอ เฮ้ย ฮัลโหล โอเคนะ เดี๋ยว part หน้าผมขอไปโหลดของเถื่อนนะฮะ จะไปแบบโหลดแบบโปรนะ เพราะว่า คือมันเล่นอย่างเงี้ยมันต้องเอาเหรียญน่ะ เพื่อไปต่อไปอ่ะ เนี่ย โอ้ เกินไป เกม จะกินเงินผมอ่ะ โอ้โห ลงงี้ไปซื้อบน Steam ดีกว่าวะ ซื้อทีเดียวจบเลย เล่นได้รัวๆนะ งั้นเดี๋ยวผมขอไปโหลดของเถื่อนเล่นนะผมตาหน้านะโหลดแบบ mod นะผม โหลดแบบ APK นะ ให้มันแบบมีเงินเยอะๆ แล้วก็กดรัวๆเลย นะ ก็อย่าดราม่ากันเด้อ คือแบบ ผมเล่นในโทรศัพท์ไง คือคอมพังอะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว